ทททฐานบัญชาการ
ใครมันช่างกล้า
สวัสดีครับประชาชนชาวไทยทุกท่าน เนื่องจากเหตุการณ์ไม่สงบได้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา เราจึงได้ตั้งศูนย์อำนวยการกระต่ายตื่นเต้น หรือเรียกสั้นๆว่า ศกต ขึ้นมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์นะครับ เรื่องที่แถลงเรื่องแรกก็คือ ฐานบัญชาการเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคของเราได้ถูกทำลายลงแล้ว ย้ำนะครับ ถูกทำลายลงแล้ว เรื่องนี้ศาสตราจารย์เปนโนจะกล่าวต่อไปครับ
เมื่อวันที่ สามสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ฐานบัญชาการนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมเพลิงได้ เนื่องจากถูกคนร้ายเนี่ยซุ่มยิงครับ จนกระทั่งเวลา สองนาฬิกานะครับ เจ้าหน้าที่จึงสามารถเข้าควบคุมเพลิงแล้วก็ดับเพลิงได้เรียบร้อยนะครับ และนี่คือร่องรอยที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ครับ ก้างปลาชะโดครับ เปลือกถั่วลิสงคาดว่าจะเผากินในนี้เลยครับ
จากปากคำของพยานและหลักฐานทั้งหมด เราจึงสเก็ตภาพคนร้ายได้คร่าวๆดังนี้ ชื่อชั่วคราวก็คือปีศาจชโดและอสูรถั่วลิสง หากมีความคืบหน้าใดๆจะแจ้งให้ทราบทั่วกันนะครับ ระหว่างนี้หากผู้บริโภคมีเรื่องร้องเรียนใดๆก็ติดต่อได้ที่เบอร์เดิมนะครับ
ครับกระต่ายตื่นตัวครับ อ๋อครับครับ ครับผมครับ ครับครับ ทางเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปโดยเร็วที่สุดนะครับ อ๋อเจ้าหน้าที่เราใส่ชุดดำนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า หวัดดี ชื่อตุล อาชีพ จิ๊กกี่ประจำซอย
มายืนขวางทางรัก ระวังจะอกหักนะจ๊ะน้อง
ซอยพวกเองอยู่ข้างๆอ่ะ อย่ามากลางเท่านี้ได้ไหม
うまく化けてるね、見分けがつかないほどに。
แต่ก็โหดเฉพาะกับคนเท่านั้นแหละพี่
静かなよどこから見ても
เฮ้ย มอส เฮ้ย ไปดิ ไป ไป ไปดิ ไป เดี๋ยวก็โดนน้ำหรอก
たぎる怒り、たぎる願い、抱え込んで首を絞めて荒くれをつなぎ止めても
โหตินะ
靴に足を詰めてさすらいをつなぎ止めてもせ
อยู่มาวันหนึ่ง ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป
うまく化けてるね、見分けがつかないほどに。
รักแรก
静かな人に。
พบ ฉันก็เลยต้องเปลี่ยนสไตล์ตัวเอง ทั้งเสริมสวย ทำผม สู้ ขนาดชื่อยังเปลี่ยนเลย จากตุลาการ เป็นตุลาภรณ์ เสื้อผ้า หน้า ผม เป๊ะ แต่ขาดอย่างเดียวอะ ความขาว ฉันก็เลยซื้อครีมมาลองใช้ดู วันแรกก็ยังเฉยๆ วันที่สอง รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป วันที่สาม มั่นใจแล้วว่าตัวเองอะขาวขึ้น วันที่สี่สบายใจ ฮ่า รอพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว วันที่ห้า แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย แบบเนี้ย รักแรกพบของฉัน แล้วฉันจะทำยังไงได้บ้างอะ
สำหรับประเด็นเรื่องเครื่องสำอางที่ใช้แล้วเกิดอาการผลกระทบข้างเคียงกับใบหน้าของเรา เช่นทำให้หน้าพังนะคะ หน้าเป็นด่าง หน้าเป็นผื่นร่องรอยตรงนี้เนี่ยเรามีวิธีการจัดการอยู่สองส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเราสามารถใช้วิธีการร้องเรียนไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ตรงนี้เขาจะมีพระราชบัญญัติที่ดูแลอยู่ก็คือพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง เป็นกฎหมายที่เข้ามาควบคุมดูแลตรงนี้อยู่แล้วนะคะ สามารถดำเนินคดีอาญากับคนที่ทำความผิด หรือว่าทำละเมิดกับเราตรงนี้ได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยเราสามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือว่าสสจ.เขาจะมาจัดการเรื่องผลิตภัณฑ์ดังกล่าว เช่นเข้าไปตรวจสอบเข้าไปเก็บหรือว่า ริบคืนเข้ามาจากท้องตลาด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบไปแล้ว ยังมีวิธีการเยียวยาตัวเองได้ ก็คือใช้กฎหมายสองฉบับ ฉบับแรกเนี่ยก็คือจะเป็นกฎหมายที่สามารถใช้เยียวยาทางด้านจิตใจของเราได้ เช่นในกรณีที่เรารู้สึก อับอาย หวาดวิตกกังวลที่จะออกสู่สังคมภายนอก พระราชบัญญัติตัวนี้ชื่อว่า พระราชบัญญัติความรับผิดต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ อีกฉบับหนึ่งก็คือเป็นพระราชบัญญัติหรือว่ากฎหมายตัวแม่ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ก็คือพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค สองห้าห้าหนึ่ง สองตัวนี้สามารถเข้ามาเรียกร้องค่าเสียหายให้กับเราในการที่เราจะต้องไปรักษาพยาบาลเพิ่มเติมได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยกิ้ว ต่อไปจะเรียกนายว่าลูกพี่แล้วกัน โอเคปะ
อ้าว เพื่อนมาเหรอ
ลูกพี่ฉันมาเองแหละเนี่ย เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ คนนั้นอะ พี่ชาย ส่วนคนที่ชอบอะ
Love, love is strange. Many people.
กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว
กิ้ว
กิ้วกิ้ว กิ้ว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 
Love is strange. Many people.